Oh my god สวัสดีค่ะทุกคน อิสรภาพทางการเงินมาแล้วนะครับ มาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ แชร์ก่อนนะคะทุกคน ความลับที่ทำให้มั่งคั่ง หรืออิสรภาพทางการเงิน หรือการลงทุนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาแบ่งเดี๋ยวแชร์ไปก่อนนะคะ ขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะ มันขึ้นมาแล้วนะคะกำลังแชร์อยู่นะคะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
แชร์อยู่นะคะ ทุกคนจ๋า แชร์อยู่นะจ๊ะ
แชร์ก่อนนะคะทุกคน ความลับที่ทำให้มั่งคั่งหรืออิสรภาพทางการเงิน
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
หรือการลงทุนนั่นเองนะคะ แชร์ไปก่อนนะคะขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะ มาแล้วนะคะกำลังแชร์
โอเค ไปเลยต่อกันเลยนะคะ Zero Sum Game คืออะไร ว่านะคะหลายๆคนอาจเห็นว่าเฮ้ยเท่ดี แต่จริงๆความมันไม่เท่ เคยเขียนบทความหนึ่งเกี่ยวกับการลงทุนในตลาดฟิวเจอร์อย่าง TFEX ถ้าจะพูดกันจริงๆแล้วตลาดหุ้นในบางครั้งยังมีความคลุมเครือว่ามันเป็น Zero Sum Game หรือไม่ เพราะถ้ามองในบางมุมมันก็ไม่ใช่ ยกตัวอย่างคนที่เล่นหุ้นสั้นก็สามารถได้กำไรในระยะสั้นๆได้ด้วย เขาก็มีความสุขของเขาในขณะเดียวกัน คนที่ถือหุ้นยาวแบบ value investor หรือนักลงทุนระยะยาว ก็สนแต่ภาพในระยะยาว แม้ในบางครั้งในบางจังหวะหนึ่ง ในระหว่างที่เขาถือหุ้นก็อาจมีช่วงเวลาที่หุ้นนั้นราคาตกลงมาจนเขาขาดทุน แต่เขาก็ไม่ได้ขายตอนนั้น เขาจึงไม่ได้รับรู้ในเรื่องการขาดทุนที่เกิดขึ้น ในมุมนี้ถ้าถามคนเล่นหุ้นสั้นก็จะบอกว่าเฮ้ย คุณเสียโอกาส คุณควรจะซื้อๆขายๆดิ แต่อยากจะแนะนำว่า ท้ายที่สุดของความสุข คือความสำเร็จมันอยู่ที่ว่าคุณจะวัดมันเวลาไหน ดังนั้นระยะสั้นคนที่เล่นสั้นก็มีความสุข เพราะเขาได้กำไร แต่ในระยะยาวคนที่ถือยาวและเลือกหุ้นที่มั่นคง ก็จะค่อยๆโตตามตลาดและรวยไปพร้อมๆกับกิจการ เห็นไหมล่ะว่าเรื่องของประเด็นตลาดหุ้นก็อาจได้ทั้งคู่ เพียงแต่เวลามันไม่ใช่เวลาเดียวกัน วงเล็บนั่นแหละ เลยเลือกแบบยาวดีกว่า รวยรวยในระยะยาวรวยช้าๆนะคะ ปล่อยเราเถอะ แต่ในตลาดฟิวเจอร์ทุกๆสิ้นวันมันมี Mark to Market คือมาดูที่ตำแหน่งที่คุณถือว่ากำไรหรือขาดทุน เท่าไหร่ก็จ่ายกันสิ้นวันนี้แหละ Zero Sum Game พูดง่ายๆว่าเกมนี้คนหนึ่งได้อีกคนหนึ่งเสียเสมอ แค่นี้แหละคำเท่ๆแต่แฝงด้วยสัจธรรมอันลึกซึ้งในการดำเนินชีวิต เพราะการที่เราได้มาซึ่งสิ่งหนึ่งก็ย่อมต้องแลกด้วยอีกสิ่งหนึ่งไป การที่เราจะรวยสุดๆก็ต้องแลกกับเวลาและสิ่งอื่น ซึ่งนั่นอาจหมายถึงครอบครัวหรืออะไรก็สุดแล้วแต่ที่จะเสียไป บางคนแก้ปัญหาโดยแต่งกับงาน และหาความสุขจากงานที่ทำก็ถือว่าเป็นโชคของเขา สมัยวัยรุ่นเพื่อนๆผมอยากเป็นดาราหนังโป๊เพราะมันจะคงมีความสุขในการที่ทำ แต่ที่ไหนได้ตอนไปเรียนต่างประเทศดันไปรู้จักเพื่อนคนหนึ่งที่มันเป็นดาราหนังโป๊จริงๆ มันบอกว่าโคตรจะเซ็งเลย ถึงเวลาจะมีสาวๆมา แก้ผ้ามันก็ โดดขึ้นทำตามหน้าที่เบื่อสุดๆ บางครั้งเซ็งจนบางสิ่งไม่ทำงาน เพราะ มันทำเยอะเกินไปจนมันไม่สนุกแล้ว รอบแรกก็โอเค แต่พอรอบ2รอบ3รอบ4รอบ5เทคที่6โอ้ไม่คึกคักเลย ตลกดีมันอยู่ที่คนจะมองจริงๆ บทที่2คบหนุ่มสาวทำไมต้องจนนะไม่ใช่คนหนุ่มสาวทำไมต้องจนหลายคนเป็นลูกคนรวยนะก็อาจจะคิดว่าไม่จริงพ่อผมรวยและผมก็จะรวยตลอดไป ก็แล้วแต่จะคิดแต่ในมุมมองของผมความมั่งคั่งไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณพ่อคุณแม่รวยแค่ไหนเพราะด้วยความโง่ของเราบางครั้งเงินยิ่งมากก็ยิ่งโดนหลอกหรือตกเป็นเหยื่อได้ง่ายจริงๆจะโทษคุณคนเดียวก็ใช่ที่เพราะการที่คุณเป็นลูกคนรวยมีทรัพย์มากแต่ขาดประสบการณ์คุณก็จะเป็นเป้านิ่งให้ตกเป็นเหยื่อของนักล่าเอาง่ายๆงงไหมที่เล่ามาเหยื่อกับนักล่าทำไมล่ะ หัวเราะอย่างน่าซีดก็เพราะผมเป็นหนึ่งในเหยื่อเหล่านั้นที่เคยถูกหลอกมาก่อนเพราะไร้ประสบการณ์ไงล่ะอย่าเพิ่งขำผมมันเป็นอุทาหรณ์จะเตือนคนรุ่นใหม่ที่ผ่านการศึกษาจากสถาบันชั้นนำแล้วคิดว่าข้านี่เก่งที่สุดในจักรวาลไร้เทียมทานปฏิกตึงนั่นแหละผลลัพธ์ของ ความทะนงแบบไร้ประสบการณ์ก็นั่นไงปอติ๊กตึงผมเองก็ยอมรับตรงๆนะครับว่าผมเป็นนักอ่านตัวยงอ่านหนังสือทุกประเภทและค้นคว้าข้อมูลมหาศาลแต่ประเด็นที่เกิดกับตัวเองก็คือนึกว่าความรู้เหล่านี้มันคือประสบการณ์ของผมแต่ที่ไหนได้ความรู้ผมมีจริงแต่พอเข้าสู่โลกแห่งธุรกิจจริงๆแล้วความโลภและอารมณ์ต่างๆทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดอยู่ดีสรุปว่าประสบการณ์มันถ่ายทอดกันไม่ได้อันนี้ผมการันตีเหมือนที่เคยพูดถึงคุณตันภาสกรนาทีก่อนหน้านี้ว่าหัวใจของความสำเร็จทั้งหมดมันอยู่ที่การอ่านเกมขาด สิ่งเหล่านี้หล่อหลอมมาจากความล้มเหลวโดนหลอกโดนโกงในกิจการสมัยก่อนๆก่อนที่จะมาทำร้านถ่ายภาพและโออิชิ ตอนนี้เป็นอิชิตันไปแล้วนะคะกลับมาที่ประเด็นสำคัญที่อยากจะพูดถึงคือคนหนุ่มสาวต้องจนเพราะความจนคือสิ่งที่ทำให้คุณไม่สามารถเริ่มธุรกิจจากเงินได้อ้าวไม่ใช้เงินแล้วจะเริ่มไงก็ในเมื่อทุกอย่างต้องอาศัยเงินทั้งนั้น จริงหรือที่ธุรกิจต้องใช้เงินทุ่มลงมาเสี่ยงหรือเงินต่อเงินคุณสังเกตดีๆสิทุกกิจการมันใช่ทุกคนจะเอาเงินมาลงทุนเท่ากันหมดไม่ใช่เลยจริงๆแล้วการเริ่มธุรกิจมันมีทั้งคนที่ใช้เงินมาลงมากคนที่ใช้เงินมาลงน้อยแล้วก็มีคนที่ไม่ใช้เงินเลยแต่ใช้ความสามารถนั่นคือลงแรง ลงแรงตรงนี้ทริคของมันก็คือถ้าคุณลงแรงโดยที่ทักษะหรือคุณมี skill ของคุณมันคือสิ่งที่มันพื้นๆใครๆก็ทำได้เช่นพิมพ์ดีดถ่ายเอกสารได้พวกนี้มันไม่ใช่เลยสิ่งที่พูดถึงก็คือการลงแรงโดยที่เขาเอาคุณไปเป็นส่วนหนึ่งของกิจการโดยที่ ไม่ต้องการเงินทุนจากคุณนั่นหมายความว่าทักษะที่คุณมีมันต้องเป็นหัวใจของธุรกิจนั้นๆนั่นก็คือคุณนั่งอยู่ในฝ่ายสมองส่วน partner ของคุณนั่งอยู่ในฝ่ายของนายทุนเห็นไหมล่ะว่าจริงๆแล้วคุณสามารถสร้างธุรกิจได้โดยที่คุณไม่ต้องลงเงินสักบาทเลยก็ได้แต่ประเด็นก็คือความสามารถของคุณหรือทักษะที่คุณมีจะต้องเป็นหัวใจของความสำเร็จของกิจการนั้นๆสมมุติว่าผมไปเอานักวิจัยแห่งชาติที่เพิ่งคิดค้นพบวิธีการผลิตพลังงานด้วยขยะในกรณีนี้ผมอาจจะยินดีออกเงินให้ทั้งหมดในขณะที่นักวิจัยคนนั้นอาจ ไม่ต้องออกอะไรเลยออกแค่สมองและกรณีนี้นักวิจัยดังกล่าวกับผมก็จะเป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกันอย่างนี้แสดงว่านักวิจัยลงแรงส่วนผมลงเงินใครฉลาดกว่าใครผมไม่รู้แต่ที่แน่ๆไม่มีใครโง่แน่นอนดังนั้นหากคุณยังเป็นคนหนุ่มสาวที่ไร้ประสบการณ์ในธุรกิจขอแนะนำให้ทำตัวเป็นฝั่งลงแรงเพราะหากคุณเสียคุณก็เสียแค่แรงแต่ไม่ต้องมาเสียเงินเตือนไว้ด้วยเพราะผมเองตอนเข้าไปทำธุรกิจกระจกที่ออสเตรเลียผมลงเงินส่วนฝรั่งลงแรงสรุปพอกิจการไม่สำเร็จผมเสียเงินแต่ไอ้ฝรั่งนั้นเสียแรงเจริญละตู้ตอนนั้นเครียดเกือบอ้วกเป็นเลือดแต่ตอนนี้สิ่งเหล่านั้นก็เปลี่ยนมาเป็นประสบการณ์สอนผมใครจะมาร่วมทุนกับผมเดี๋ยวนี้ผมลงแรงใครจะลงเงินไว้ค่อยคุยกันอีแต่ในอนาคตหากผมฉลาดขึ้นรวยขึ้นก็อาจจะเปลี่ยนมาจากอยู่ฝั่งลงเงินบ้างก็ได้เหมือนอย่างคุณตันเจ้าสัวธนินเจ้าสัวเจริญพวกนี้เขามีประสบการณ์ทั้งและทั้งมีเงินดังนั้นเขาจะลงเงินก็เจ๋งเป้งอยู่ดีเพราะว่าเขาเหล่านั้นมีอะไรครับมีอะไรใช่แล้วเขามีประสบการณ์ที่ทุกคนคิดว่ามันสามารถสอนกันได้แต่ในความเป็นจริงประสบการณ์จะเรียนรู้ผ่านค่าโง่ที่เสียในชีวิตจริงเท่านั้นใครไม่เชื่อก็ลองดูคนหนุ่มไฟแรงเงินทุนหนาเอ้าลองดูก็แล้วกัน ตอนที่ 23 อาชีพอินเทรนด์สำหรับโลกยุคใหม่ ปี 2011 ที่ผ่านมามูลนิธิไทยคมเลือกผมเป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่ในสาขานักอาชีพนักลงทุนเพื่อให้มาพูดสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักศึกษาที่อยากประสบความสำเร็จผมยังงงๆว่าตกลงผมสำเร็จแล้วหรือแต่ช่างมันเถอะเอาเป็นว่าผมและน้องๆเดินเข้าสู่ความสำเร็จไปพร้อมๆกันก็แล้วกันไปด้วยกันอ้าวอนาคตของฉัน ฟังดูเหมือนตอนสมัยเรียนอยู่ประถมเลยคุณครูให้เลือกอาชีพในฝันแล้วให้มายืนหน้าห้อง คุณรู้ไหมเด็กประถมเลือกอาชีพในฝันจากสิ่งที่ตัวเองชอบจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปพวกเขาเหล่านั้นโตขึ้นระดับมัธยมผ่านประสบการณ์สุขทุกข์คลุกเคล้าจนเป็นความแกร่งของแต่ละบุคคลอยากฆ่าตัวตายเสียงก้องจากมุมตึกดังขึ้นมาและชายหนุ่มที่ชื่ออาเต้าก็กำลังเอาปืนจ่อที่ขมับของตัวเองสาเหตุเพราะโดนแฟนที่รักกันปานจะดูดตูดและคบกันมา3 เดือนทิ้งโห ชีวิตผมไม่เหลืออะไรแล้ว น้องแต้วไม่น่าทำกับผมอย่างนี้เลย ผมจะตายให้มันรู้แล้วรู้รอด ให้มันจารึกเป็นตำนาน ตำนาน ความรักอาเต้าอ่ะนะ รู้สึกว่าถ้าทำหนังออกมาก็ยังซึ้งไม่พอ ผมว่าขายไม่ออกและคงไม่มีใครอยากสร้างด้วย เพราะถ้าจะเอาไปขายก็ต้องเอาความรักดาวพระศุกร์ถึงจะเข้าถึงก้นบึ้งของหัวใจได้ ประเด็นที่อยากจะกล่าวก็คือ เวลาเปลี่ยนความคิดก็จะเปลี่ยน ดังนั้นให้เวลาเป็นเครื่องมือตัดสินชีวิตก่อนปืนได้ไหม เพราะอะไรรู้ไหมก็เพราะเรื่องที่คุณว่ามันสุดๆแล้ว ปวดสุดๆ เจ็บสุดๆ รับไม่ได้สุดๆ จนอยู่ในโลกนี้ไม่ได้แล้ว เมื่อเวลาผ่านไป ถ้าคุณยังไม่ได้ฆ่าตัวตายนะ เรื่องนั้นจะกลายเป็นเรื่องเล่าขำในหมู่เพื่อนๆและคุณ โห ตอนมัธยมนะ ผมรักน้องแต้วมาก เกือบฆ่าตัวตายเพราะน้องแต้วด้วย และเพื่อนสนิทคุณก็ถามขึ้น แล้วตอนนี้น้องแต้วไปไหนแล้วล่ะ ตลกโคตรๆรู้ไหมตอนนี้น้องแต้วก็เป็นเมียไอจิวไง ส่วนสาวใหญ่ที่อ้วนๆกลมๆนั่นไงแหละน้องแต้ว <laughs> สมัยที่รักกันกับกูนี่โอ้โหหุ่นอย่างกับนางแบบ หัวเราะสรุปว่าแต่ก่อนเรื่องนี้เกือบต้องฆ่าตัวตาย แต่ตอนนี้เอามาคุยกันเป็นเรื่องตลก นั่นหมายความว่าการคิดสั้นคืออารมณ์ชั่ววูบ เข้าเรื่องเลยดีกว่า อยากจะแชร์ประสบการณ์จากสุดขั้ว นั่นคือการ จุดที่ล้มเหลวที่สุดในชีวิต ว่าคุณจะผ่านมันไปได้อย่างไร วงเล็บเมื่อคุณเงยหน้าขึ้นมา ในเวลาที่คุณล้มสุดๆ สิ่งที่คุณจะเจอมันไม่ใช่มืออันอ่อนโยนที่จะช่วยคุณ แต่มันคือตรีน <laughs> ชีวิตจริงไม่ใช่นิยาย จะไม่มีพระเอกสุดหล่อพ่อรวยมาช่วยคุณออกจากวิกฤต ใช่ พระเอกไม่มี มีแต่ตรีนคำถามก็คือ แล้วจะทำยังไงดีล่ะจ้า ผมเอ็นไม่ติด ผมอ่านหนังสือหนักมาก แต่ผมเอ็นไม่ติดพระเจ้าทำไมไม่ยุติธรรมเลย คุณรู้ไหมว่ามีคนพูดประโยคนี้อีกเป็นล้านๆในประเทศ และหนึ่งในคนที่พูดประโยคนี้ก็กลายเป็นเศรษฐีพันล้านหมื่นล้านไม่ใช่สิ เศรษฐีหมื่นล้านบางคนไม่ได้ไปเอ็นทรานด้วยซ้ำบ้านจนน่ะ ไม่มีตังค่าสอบเรียนจบทำงานได้เงินตามค่าแรงขั้นต่ำที่รัฐบาลกรุณา แม่เจ้า ได้ 15,000 บาท หักค่าบ้าน ค่าผ่อน รถยนต์ ค่าผ่อนคอนโด ค่ามือถือ ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าสตาร์บัค ค่าตั๋วดูหนัง ค่าน้ำมัน สรุปไม่เหลือเลยสักบาท ไม่เหลือเงินเก็บเลย คำถามก็คือผมอยากรวย ผมจะรวยไหม ถ้าทำแบบนี้ชาติหน้าก็ไม่รวย เพราะรายจ่ายมันมากกว่ารายรับ มันจะรวยได้ยังไง ประเด็นไม่ได้อยู่ที่หามาได้มากเท่าไหร่ เพราะเท่าไหร่มันก็ไม่พอ เพราะทั้งรถและบ้านมันแพงตามรายได้ คุณมีพันล้าน คุณก็ซื้อบ้านพันล้านได้ ซื้อเฟอร์รารี่ได้ ดังนั้นหาได้เท่าไหร่ไม่สำคัญ เท่ากับคุณเก็บได้เท่าไหร่ต่างหาก เก็บวันละ100เดือนหนึ่งก็ได้ 3,000 ปีหนึ่งก็ได้ 36,000 บาท ฝากธนาคารได้ดอกเบี้ยปีละ 0.75% หากเงินเฟ้ออีก 10% บวกบวกด้วยเพราะในอนาคตอันใกล้เงินมันโคตรจะเฟ้อเลย ของแพงขึ้น เงินซื้อของได้น้อยลงเรื่อยๆ คุณเห็นภาพไหมว่าเงินมันเฟ้อ ดังนั้นทุกๆปีเงินออมเราลบ 9% ต่อปี ยิ่งเก็บก็ยิ่งจน เพราะราคาน้ำมันกับเนื้อหมูมันเด้ง มันดันขึ้นเร็วกว่าเงินที่เก็บได้ แต่คุณยังโชคดีกว่าคนที่เก็บเงินไม่ได้เลย เพราะไอ้เก็บเงินไม่ได้เลยมันไม่มีอะไรเลย มันเลยต้องหาเช้ากินค่ำ พรุ่งนี้หาใหม่ อ้าวเฮ้ย กูตกงาน มองขึ้นฟ้า เจอตรีอีกแล้ว เงินเดือนเท่าไหร่ มันก็เก็บได้ทั้งนั้น ถ้าคิดจะเก็บ ย้อนกลับไปเรื่องอาชีพในฝันที่พูดไว้ตอนต้น อาจารย์ให้โจทย์ให้นักเรียนทุกคนไปเลือกอาชีพในฝัน พูดง่ายๆก็คือเลือกสิ่งที่เรารักที่จะทำ ผมอยากจะบอกอาจารย์สมัยประถมที่สอนถูกต้องโคตรๆ เพราะคนส่วนใหญ่ยิ่งเรียนยิ่งโง่ ไม่ยอมเชื่ออาจารย์ชั้นประถม พอรู้มากเช่น รู้ว่าจบวิศวะหรือหมอแล้วได้เงินดี ก็ต้องเรียนให้ได้ แต่เผอิญพรสวรรค์เรามันไม่ได้อะชอบก็ไม่ชอบ ทำงานก็ทนทำไปไอ้พวกที่ไม่รักในสิ่งที่ทำนี่สังเกตง่ายๆ คือ เวลาเช้าวันจันทร์ปั๊บจิตตกทำงานไปอืดไปเรื่อยๆ อืดไปพอวันศุกร์จิตขึ้น วันหยุดนี่ดีดาอย่างนี้สำเร็จยากนะ ขอถามหน่อยว่าคนที่รวยประสบความสำเร็จเขาทำแบบนั้นหรือเปล่า คุณก็รู้ว่าโลกใบนี้ไม่มีใครโง่จริงไหม ทุกคนเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ เวลาซื้อผลไม้ก็ต้องเอาลูกที่แจ๋วสุดใช่ ไม่มีใครเลือกลูกเน่าๆหรอก พี่ครับ ผมขอแอปเปิลลูกหนึ่งเอาลูกที่ห่วยที่สุด <laughs> มันไม่มี ชีวิตก็เช่นนี้สังคมจะเลือกคนที่เก่งที่สุดในอาชีพนั้นๆ ดังนั้น หมอที่เก่งที่สุดก็จะรวยมาก วิศวกรที่เก่งที่สุดก็จะรวยมาก นักแสดงที่เก่งที่สุดก็จะรวยมาก นักร้องที่เก่งที่สุดก็จะรวยมาก นักเต้นที่สุดเก่งที่สุดก็จะรวยมาก นักลงทุนที่เก่งที่สุดก็จะรวยมาก เห็นไหมว่าอะไรที่เป็นคนรวยและประสบความสำเร็จมีเหมือนกันใช่ ก็คือต้องที่สุด ต้องเก่งที่สุด มีอาชีพอีกเป็นล้านอาชีพ สัปเหร่อนักมวย นักบอล นักการเมืองอะไรก็ได้ ถ้าคุณเก่งที่สุดหรือเก่งอันดับต้นๆของอาชีพนั้นๆ คุณก็จะรวยเชื่อไหม ถ้าไมเคิลจอร์แดนไม่เป็นนักบาสแล้วมาเป็นนักกอล์ฟเขาจะรวยน้อยกว่านี้สำเร็จน้อยกว่านี้ เพราะเขาเล่นบาสดีกว่า แต่นั่นยังสำคัญน้อยกว่าว่า คุณชอบอาชีพที่คุณทำหรือเปล่า เดี๋ยวก่อน ผมไม่ได้พูดถึงอาชีพ หมอพยาบาลหรืออาชีพพื้นๆที่คนส่วนใหญ่ทำนั่นมันกับดักทางอาชีพ เพราะเราโดนจำกัดความคิดอยู่ในกล่องว่าอาชีพมีอยู่แค่นี้ ต้องแข่งกันแค่นี้ แต่ผมกำลังพูดถึงอะไรก็ได้ที่ทำแล้วมันมีความสุข และมันสร้างรายได้นั่นแหละอาชีพ มันไม่มีกรอบหรอก เช่น มีไอ้หนุ่มคนนึงชอบเขียนโปรแกรมที่ทำให้คน สามารถแชทกันได้ มันตั้งชื่อว่า Facebook จากนั้นคนทั่วโลกก็อยากใช้มันธุรกิจก็อยากจะลงโฆษณาในนั้น มันก็เลยทำเงินมหาศาล อาชีพในคำจำกัดความของผมก็คือสิ่งที่คุณรักและทำแล้วอยู่ได้ แล้วก็ทำต่อไปจนคุณเจ๋งสุดๆ บางคนชอบถ่ายวิดีโอตลก ถ่ายแล้วไปโพสต์ในอินเทอร์เน็ต แล้วคนติดอยากดู จากนั้นรายได้ก็เข้ามา โฆษณาก็เข้ามา มีคนเชิญให้คุณไปเป็นสุดยอดผู้เชี่ยวชาญด้านคลิป และแล้วคุณก็ได้รับรางวัลจากช่อง 3 ให้เป็น Man of the Year ผู้สร้างรอยยิ้มและแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วไปทั้งประเทศ เพราะคุณทำให้สังคมยิ้มได้สุขขึ้น อะไรประมาณนี้ และแล้วแบรนด์ต่างๆก็มาติดต่อ คุณกลายเป็นไอดอลของคนไม่หล่อแต่เจ๋ง เพราะคุณทำคลิปตลกได้ดีที่สุดในประเทศ จากนั้นไทม์ก็มาสัมภาษณ์ อะไรคือแรงบันดาลใจที่มาของผลงานของคุณ ตอบสั้นๆไม่รู้ กูแนวกูชอบ สรุปที่มันรวยและประสบความสำเร็จสุดๆ ก็เพราะกูแนวกูชอบนี่แหละ กูก็เลยทำมันไปเรื่อยๆ ยิ่งทำก็ยิ่งได้ ยิ่งทำก็ยิ่งได้ ยิ่งดีขึ้น จากนั้นทุกอย่างมันก็เข้ามา คำถามก็คือความสำเร็จในครั้งนี้มันเกิดจากอะไร ใช่กูแนวกูชอบไงล่ะ จริงๆประเด็นที่อยากจะสื่ออยากจะชี้ให้เห็นก็คือทุกคนสามารถทำเป็นสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างจนสุดท้ายมันไม่มีอะไรเลยที่เราทำไม่ได้ มันไม่มีอะไรเลยที่เราทำได้ดี คิดดีๆ ว่าการที่คนคนหนึ่งจะทำอะไรได้ดี คุณต้องทุ่มชีวิตทำสิ่งนั้นอย่างเรน นักร้องเกาหลีกว่าเขาจะดังจนเป็น Person of the Year ที่เป็นคนเอเชียอายุน้อย เขาทุ่มเทชีวิตให้กับการเต้นและการร้องเพลง ผลงานที่เขาแสดงออกมาก็คือการเต้นของคนหน้าตาธรรมดาที่สุดในเอเชียด้วย การเต้นแบบโชว์ซิกแพคสาวกรี๊ดเรน ก็เลยรวยเป็นพันล้านด้วยการ เลิกเป็นจับฉ่ายแล้วทุ่มทั้งชีวิตให้กับสิ่งที่เขารัก หรืออย่างโน้ตอุดมแม่เจ้า ไอดอลของผมเลย ชีวิตผมมีไอดอลหลายคนมากๆ เพราะการชื่นชมคนอื่นๆ มันก็คือปลุกพลังในตัวเองให้ลุกขึ้น และสู้และมนุษย์ทุกคนก็คือแรงบันดาลใจให้กันและกันให้กับอีกคน หลายคนบอกแล้วไงล่ะ ก็พี่ตลกดี นั่นไม่ใช่ประเด็น คุณรู้ไหมโน้ตอุดมเป็นผู้เปิดวงการ Stand Up Comedy คนแรกของเมืองไทย และทำมันมาเป็น 10 ปีแล้ว อย่างรอบล่าสุดเดี่ยว 9 ขายบัตรหมดภายใน 2 ชั่วโมง ได้เงินมา100 ล้าน บางคนบอกว่า Overnight Success โห พี่โน้ตฟลุกว่ะอันนะ คิดดีๆ 10 กว่าปีที่มีการมุ่งมั่นทำ Stand Up Comedy ให้ดีที่สุด นี่ไม่ใช่ Overnight Success แต่มันคือความมุ่งมั่นของชายคนหนึ่งที่ทำในสิ่งที่ตัวเองรักให้ดีที่สุด ต่างหาก เพราะคนส่วนใหญ่มักมองเห็นที่จุดสุดท้ายแล้วบอกว่า overnight success พูดก็พูดเถอะ ถ้าถอยดูกันจริงๆ ไอ้ที่เห็น overnight success มันเกิดจากความพยายามและความมุ่งมั่นของคนคนหนึ่งเป็นเวลานาน จริงๆเคล็ดลับความสำเร็จมันเกิดจากปัญญาบวกเวลา ซึ่งทั้งหมดที่เราเรียนรู้จากโรงเรียนและมหาวิทยาลัย มันเป็นเพียงความรู้ เพราะความรู้มันอาจจะเหมาะกับบางคน บางอาชีพ สุดท้าย การจะเปลี่ยนความรู้ให้เป็นปัญญานั้น แต่ละคนจะต้องเอาความรู้ในสายอาชีพต่างๆ ที่เหมาะกับตัวเองมาปฏิบัติ เมื่อปฏิบัติแล้วเหมาะกับตัวเรา สิ่งนั้นถึงจะเรียกว่าปัญญา แต่ก็ไม่ใช่ว่ามีปัญญาแล้วจะรวยทันที มันต้องอาศัยเวลา ซึ่งเวลาไปสู่ความสำเร็จของแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน ดังนั้นปัญญาบวกเวลานั่นแหละ หลักของการสร้างความมั่งคั่งและความสำเร็จของแต่ละบุคคล มีหลายคนเถียงนะ ก็บ้านผมจนนะไม่มีโอกาสเลือก วันหลังสงสัยผมต้องเอากรณีคุณตันมาเล่าให้ฟังว่า เริ่มจากศูนย์มันก็หมื่นล้านได้ คุณตันบอกว่าเคล็ดลับมันอยู่ที่ว่าคุณต้องรูปไม่หล่อพ่อไม่รวย อันนะสงสัยผมจะอดหมื่นล้าน <laughs> ฮู้ฮู้ฮู้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อตอนที่ 24 กันนะคะ คนอยากจะรวยมันช่วยไม่ได้ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ